สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเรา อยากจะรู้ที่ฉันพูดแบบแฟน
ที่ฉันสักที่ฉันฮุกมาอยากที่จะ ฉันนั้นเลยแทนเขาไม่ได้ เธอไม่เป็นผู้ ที่พบเธอ ฉันเพียงรอจนคง
คนจะเมื่อไร เรื่องราวที่รักเรื่องคงมีเพียงแค่ไหน
รักที่อ่อนแอ ได้เพียงรักที่พ่ายแพ้ ก็จะมี ให้มันเป็นหน้าที่
มาเลยค่ะ รวมพลังไทยสร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาราชา และขอท่าต่อไปค่ะ หนึ่งใจนำสองมือทำค่ะ
ช่วย เป็นเป็นโมเดลให้กับคนรุ่นใหม่ที่สามารถที่จะหลุดพ้นจากยาเสพติดก็กลับมาเป็นคนดีของสังคม
ของเราจนคงแพ้ พ่ายแพ้ให้เธอ จงฟัง